ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงนะครับสมองสุบรนะครับ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ พบพ่อกับผมคือเก่านะครับหนุ่มโกศินทร์ทั้งช่องบาบานโพ้นคนมุกดาหารนะครับกับบรรยากาศฝนตกฝนลงพี่น้องนะครับ ตอนบ่ายๆ นะครับ ประมาณบ่ายสามพี่น้องนะครับ สามโมงแรงนะครับตอนนี้ฝนกำลังตกพี่น้องนะครับ ตกแห้ง นะครับ ครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทางช่องบาบานโพ้นคนมุกดาหารนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากไว้ในก็แล้วกันนะครับช่องบาบานโพ้นคนมุกดาหารนะครับ เอาไปเบิ่งกันเลยนะครับผม นะครับ ฝนตกพี่น้องฝนตก ตกแห้งอีกต่างหากนะครับ ตกจากจากลงมาพี่น้อง นะครับ ตกแป๊บเดียวพี่น้องนะครับ มันตกแห้งนะครับน้ำไหลเลย ครับ ตกแห้งน้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตกจากจากลงมาพี่น้องนะครับอยู่อยู่ก็ตก ตกแบบบ่มีปีมีคุยนะครับ อากาศ ฮ้อนๆอยู่ดีๆนะครับ ตกลงมาเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ คือสีน่านเศร้าอยู่ดอกเบิ้งส่งเลยพี่น้องนะครับคือสีโดนเติบอยู่ดอก นะครับฝนตกนะครับ ได้ดำให้ดำหน้าแล้วพี่น้องนะครับผู้ใดมีกงมีกานะครับหรือว่าผู้ใดผู้ท่านใดมีกาก็สิได้ กล้าได้มุ่งกันบานนี้แหละนะครับฝนตกปานนี้ ฝนตกแห้งๆนี่ไปใส่วัตีพี่น้องนะครับมื้อแรกไปการเขียด การกบการอึง นะครับไปการเขียดมื้อแรงนะครับ กับบรรยากาศฝนตกของพี่น้องเนาะ อาดนะครับ ไปเก็บภาพบรรยากาศฝนตกฝนลงพี่น้อง ฮะ อยู่ทั้งคุณอีกช่องหนึ่งครับ ช่องมาดามลีด กำลังเก็บภาพอยู่นะครับทั้งพุ่นกระได ฝนตกพี่น้องฝนตกนะครับ นะครับฝนตกพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่บ่อยู่ก็ตกจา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 กลงมาพี่น้อง ตกแห้งน้ำท่วมหมดละ นะครับ แห้งเติบพี่น้องแห้งเติบ นี่ครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย นะครับ ได้กล้าได้มุ่งกันสุขุสุคนละบาทนี่นะครับตกไปจังซี่นะครับ คือสิตกเดินโดนเติบอยู่ดอกเบิงส่งนะครับเบิงตาแล้ว คือสิน่านเศร้าอยู่นะครับ อ่ะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องบาบานโพ้นคนมุกดาหารเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องนะครับ ฝากกดติดตามในก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับทางช่องบาบานโพ้นคนมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับกับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ หนุ่มโกศินทร์พี่น้องนะครับทางช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ